โอเคค่ะ โอเค นี่มีไฟออกมาด้วย ดูสิ อะไรครับรู้จักไหม
Bucket ครับ ไม่รู้เลยครับ
อะไรครับ
คืออะไรครับ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวนะ เค แล้วก็เราลองดู เค เทดันทรัค อืม คนนี้ใหญ่เชียคนนี้ใหญ่มาก
คันนี้รถอะไรครับ
อันนี้โลคีบ มันน่ากลัวนะ ไอ้คนนี้ไม่น่ากลัวคนนี้น่ารัก นี่โลคีบวาไทย มันจะเจกันจะเจ เอง เองก็เอาใหม่ ที่ ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้ตัวนี้ไป เป็นชัดเลย เยี่ยม ดูดีค่ะดีให้บูดูเซอร์ อันนี้ก็ใหญ่กว่าลูกนี่ก็เล็กกว่าแม่ เอาเอา เอาเอาเอาเจอบ้านเก็บ ไม่เจอลูก โอ้ ให้น้องจะสัมภาษณ์อีกแล้ว ให้น้องจะสัมภาษณ์ ให้น้องจะแข่งเงิน ให้น้องจะสัมภาษณ์เต็ม ขี้หรือเปล่า แม่แม่เป็นคนที่รู้ขี้มันรู้ขี้มันดูแลเอาเจอยู่ดูสิ แล้วก็ไปเสร็จจากฉันแม่ บอยบักกี้กับบูดูนะ น้อยน้อยอยู่ไม่ถึงแม่
ลุกไปสิครับ ลุกไป
ฮะ
ลุกไป
ฮะ
ลุกขึ้น ลุกไปหยิบเอง
บูดูอยู่ที่นี่ เก้าอี้แม่ แล้วก็มาแค่อยู่ที่